เตรียมเปิดตัว vivo X100 Series เวอร์ชัน Global วันที่ 14 ธันวาคมนี้ ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทาง vivo ประเทศจีนก็ได้เปิดตัว vivo X100 Series ไปแล้วนะครับ และก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆ ด้วยการอัปเกรดเรื่องกล้องใหม่เก่งขึ้น ซึ่งเชื่อว่าหลายคนก็รอคอยการมาของเวอร์ชัน Global กันแล้วอย่างแน่นอนครับ ล่าสุดทาง vivo ก็ได้เผยกำหนดการเปิดตัวเวอร์ชัน Global ออกมาแล้วครับ โดยในหน้าเว็บไซต์ของ vivo Global ได้ระบุว่าจะเปิดตัวในวันที่ 14 ธันวาคมนี้ครับ บางเว็บไซต์ก็เอากำหนดการออกไปแล้วครับ และถ้าเทียบกับตอน vivo X90 ถือว่ารอบนี้มาเร็วขึ้นมากเลยครับ ห่างกันประมาณ 1 เดือนเท่านั้นเองครับ ส่วนสีสันที่ใช้โปรโมทหน้าเว็บไซต์ก็ตามคาดเลยครับ คือ สีฟ้าบน vivo X100 และสีดำบน vivo X100 Pro ตามแบบฉบับของเวอร์ชัน Global ที่ไม่ได้มีตัวเลือกมาให้มากเหมือนกับเปิดตัวในจีนครับ สำหรับไฮไลท์สเปคของ vivo X100 Series ก็มีตามนี้เลยครับ ใช้ชิปประมวลผล Dimensity 9300 ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ 4 นาโนเมตร พร้อมทั้งชิป vivo V3 ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ IMX 989 ขนาด 1 นิ้วบน vivo X100 Pro และเซ็นเซอร์ IMX 920 ขนาด1ส่วน 1.49 นิ้ว บน vivo X100 กล้อง Periscope ความละเอียด64 ล้านพิกเซล 3 เท่า บน vivo X100 และกล้อง Periscope ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล 4.3 เท่า บน vivo X100 Pro มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED โค้งความสว่างสูงสุด 3,000 นิต ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์ในรุ่น X100 รองรับชาร์จเร็ว 120 วัตต์ 5,400 มิลลิแอมป์และรองรับชาร์จเร็ว 100 วัตต์ในรุ่น vivo X100 Pro ครับ